สวัสดีครับ มาพบกับร้านจันทร์เทพยานยนต์นะครับร้านรถมอเตอร์ไซค์นะครับ มือสองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ มีเข้าใหม่นะครับผม HONDA Click นะครับ HONDA Click นะครับปี 2007 นะครับรถคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นตัวท็อปของปี 2007 นะครับผม รถสวยๆเดิมๆนะครับผมรถสวยๆเดิมๆนะครับมีล้อแม็กด้วยนะครับตัวนี้นะครับมีล้อแม็กนะครับ มาดูนะครับมาดู รายละเอียดนะครับเบาะขาดนะครับเบาะขาด นะครับเอกสารมีเล่มนะครับกับสำเนาบัตรประชาชนนะครับเรื่องการโอนไปดูเอาเองนะครับเรื่องการโอนไปดูเอาเองนะครับ บัตรประชาชนอายุค่อนข้างเยอะนะครับเรา คันนี้อาจจะไม่ได้รับประกันการโอนนะครับ ตรงนี้สวยๆนะครับผมเดิมๆสวยๆเดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆ ปี 2007 เรามาฟังเสียงเครื่องนะครับเรามาฟังเสียงเครื่องนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับสตาร์ททีเดียวติด รถไม่ไอไม่ควันนะครับไม่ไอไม่ควันนะครับ เครื่องนิ่งๆนะครับเครื่องนิ่งๆนะครับเครื่องนิ่งๆ เครื่องนิ่งๆนะครับเครื่องนิ่งๆเสียงนุ่มๆนะครับผม เสียงนุ่มๆครับ รถคันนี้นะครับผม ขายนะครับในราคานะครับในราคา 7,900 บาทนะครับมีเล่มกับสำเนาบัตรประชาชนนะครับผม มีเล่มกับสำเนาบัตรประชาชนนะครับ รถคันนี้นะครับสวยๆไปเลยนะครับผมโอเคขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ